ไก่ย่างร้อนๆค่ะ ไก่ย่างวานิชนะคะ ร้านอยู่แถวอ่างเก็บน้ำบางพระค่ะ เมนูก็มีให้เลือกมากมายค่ะ ร้านนี้ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ที่นั่งนั่งสบายเลยค่ะ เราจัดแจงสั่งเมนูนะคะ เมนูแรกของเราก็มาค่ะแทแดนไก่ย่างหนังกรอบค่ะ ไก่ย่างเขาจะรสชาติออกเค็มหน่อยๆนะคะ กินคู่กับน้ำจิ้มซอสมะขามค่ะ อร่อยเลยค่ะ อันนี้ดีค่ะ เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะคะ กินคู่กับส้มตำปูปลาร้าค่ะ ของเราไม่น้ำตาลนะคะ น้ำตกหมูก็มาค่ะ แล้วก็อันนี้ของเด็ดค่ะ ไหลบัวกุ้งสดค่ะ กุ้งนี่ตัวแบบอื้อหือเบ้อเร่อค่ะ เยี่ยมค่ะตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ อันนี้เราต้องสั่งค่ะ ที่นี่เขาตำอร่อยนะคะ มาชิมกันค่ะ เริ่มจากไหลบัวกุ้งสดนะคะ โอ้โห กินคู่กับไหลบัวเนาะ กุ้งสด ราดน้ำปลาร้าหน่อย หอมค่ะ เด็ดค่ะตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ เขาตำดีเลยค่ะ สามรสครบเลยค่ะ อือหือ นี่ก็เยี่ยมค่ะ เลิศเลยค่ะ น้ำตกหมูนะคะ รสชาติเขาจะเปรี้ยวเค็มค่ะ หอมข้าวคั่วนะคะ จ้ำกับข้าวเหนียวกินอร่อยดีค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่เราชอบนะคะ มาบ่อยค่ะ อาหารน่าทานนะคะ โอ้โห วันนี้กินขนุนตัดเผ็ดค่ะ มีป้าเดินมาขาย อยากให้มาลองกันนะคะ ดีค่ะ เยี่ยมค่ะ